ค่ะตอนนี้เรามาแอบถ่ายดูพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ ดูอาการแทงดินของเขานะคะ เราไม่ไปใกล้นะคะถ้าไปใกล้เดี๋ยวเขา ดูนะคะ งานี่จำดินเลยนะคะ อืม มันจะแทงให้น้ำมันไหลออกนะคะ โอ้ย เนี่ย ดู ขาก็ช่วยด้วยนะคะ โอ้ คงจะหงุดหงิดนะคะ
ได้ช็อตเด็ดไหมครับ
ได้ค่ะ เป็นอาการอะไรของเขาคะที่ทำแบบนี้
อ๋อนี่คือการ เขาทำให้น้ำมันออกนะครับ การแทงดินให้น้ำมันไหลออกมานะครับ
อืม
คือการระบายออกครับ
เขาอาจจะหงุดหงิดใช่ไหมคะ
ก็มีหลายอย่างนะครับ
อาจจะปวดหัว
ปวดหัวบ้างหงุดหงิด แล้วก็
มึน
น้ำมันออก แต่ทำหลายอย่างมารวมๆกันนะครับ
ๆอืม
เขาก็เลยแทงดินให้ให้น้ำมันออกนะครับ โอเคนะครับ ก็ ก็พลายหนุ่มเสกของเรานะครับ ก็น้ำมันออกเยอะนะครับ ตอนนี้
ออกเยอะค่ะเพราะว่าใกล้จะเดือนจะครบเดือนแล้วนะวันนี้ที่อะไร
ตอนนี้ก็วันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะครับ
วันนี้ยี่สิบหกนะคะ
อีกไม่กี่วันก็จะครบหนึ่งเดือนนะครับ กับการตกมันของพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ
พอพลายหนุ่มเสกเริ่มตกมันเมื่อวันที่สาม พฤษภา
ใช่ครับ ตอนนี้ก็เกินครึ่งเดือนแล้วนะครับ
เกินแล้วค่ะ ออกเยอะมากค่ะทั้งขมับทั้ง โอ้ย หนูธันวาประท้วงแล้วหนูธันวาเอ้า
นี่น้อง ธันวาของเราก็ตัวนะครับ
ไม่สนใจหนูบอก สนใจพ่อเสกได้ไงยืนอยู่ใกล้
ใช่ครับ น้องธันวาก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะ
เอาให้บายบายสิคะคุณสั่งบายบายสิคะ
มามา เอาเลยนะ มาเลยมา ดูบน ดูบนไปดู ไป
มาไป
ไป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 
อ่า
ไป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 
อ่าบายบาย เอฟ ซี แล้วค่ะ
อ่าทักทายครับ
ขอเสียงหน่อยครับเสียงหน่อยครับ อืมขอช้างค่ะ
ครับก่อนครับก่อนเลยครับก่อนน้องทักก่อนนะครับก่อนสวย
ครับเสียงด้วย
ครับก่อนสวยสวยบนครับ ครับก่อนเลยสวย
ครับไปบายบายแล้วครับ
ครับ โอ้ ไม่มีอะไร
ลืมวิชาแล้วครับ
ไม่มีอะไรให้กินนะครับ ไม่ทำตามนะครับ
วันนี้กล้วยเราก็หมดด้วยนะคะวันนี้
ฉลาดเหลือเกินนะครับ ฉลาดเหลือเกินน้องธันวา
มาครับ
ให้ไม่เขาสั่งนะครับผมชอบกัน
โอ้ยเขาไม่ฟังกันแล้วค่ะ
นี่แหละครับในช่วงบรรยากาศช่วงนี้ครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับวันนี้
ทุกวันค่ะ มาแบบนี้ค่ะ
แต่เมื่อกี้ลมแรงนะครับนึกว่าจะตกนะครับรีบมาอย่างเร็วนะครับ
ลมแรงมากเลยค่ะเมื่อกี้
ครับ พอมาถึงบ้านก็เห็นพ่อพลายหนุ่มเสกของเราครับกำลังทำอะไรนะครับก็อยากถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับ
อืม อาการช้างตกมันเป็นแบบไหนนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในขณะที่ช้างที่ไม่มีอาการตกมันก็จะยืนอยู่ธรรมดา
อ่าดูดูพี่เซม
เหมือนพ่อพลายหนุ่ม เออ พ่อพลายเซม
อ่าไม่ใช่พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับหนุ่มเสกใช้ช้างตกมันนะครับ
ลงค่ะลงค่ะ อ่า พี่แซมเราก็โยกสง่า
อ่าพี่แซม ของเราเนี่ยจะยืนเฉยๆ
อืม
เพราะว่าไม่มีอะไรเครียดนะครับ
อืมอืม
สบายอย่างนี้นะครับ นี่ ยิงนี่ท้วงเหรอ ฮะ
มันมาทวงนะคะ
ท้วงเหรอ นี่ก็เป็นหญ้าที่ ได้มาจากโครงการนะครับ
เดี๋ยวอีกสักพักเราก็น่าจะได้กักตุนหญ้าพันธุ์นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าใกล้ถึงช่วงปลูกหญ้าแล้วนะครับอุ้ย
โอ
ตัวอะไรครั้บ
อันว่ามันไส้พ่อพูดถึงแต่พ่อหนุ่มเสก <laughs>
น้อยใจใช่ไหมครับ
น้อยใจเลยนาน
สองควานมาจากไหนครับถามสองควาน
อืมไปดูสองควานดิ เมื่อกี้หายไป เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
เอ้ ยใส่มาเนาะ ใส่ข้าวไปเขาป้าเขาดงมาทางไหน
โอ้ ลมแรงนะคะนี่
แรงมากนะครับ วันนี้เราก็ได้ทำความสะอาดแล้วนะครับ ฮะ
เข้าหูกับตีกันนี่เพิ่งในคลิปนะ
เจ้าหูยัง
ยังสิเจาะหูละติ
โอ้ไอ้นี่นะ เพิ่งในคลิปตอนของเจ้าหูมันกับเทอีกแบบนึงนะ
ไหน
เอาลองของจริงกันไปยังเปิดสักคลิป
เนาะเอาว่าอะไรเจ้าให้
คนสิให้ตุ่มหูก็ยังสิให้
เนาะนี่สิให้ตมพูท่องขังหนึ่งมาได้ เอาบ่ล่ะ เอา
โอ้ย กัดแขวเธอเดียวก็
เอานะไปทิศเอาเข็มมาทิศ
เอาแอลกอฮอล์ก็ล้างเลย
ฮะ
เอาสว่านเลยนะ มือแข็ง
มือแข็ง
ครับ
มือแข็งหูไม่ได้แข็งนี่แหละ
เออ <laughs> บ่ได้เกี่ยวหยังกับหูมันบ่ล่ะ
เออ อันนี้ก็อันนี้ก็ตอกวันยังล่ะ
เออ
วันยังตอกวันยัง
แต่ว่าเขา
เออ
มันเขาบ่ล่ะ
นั่น
เขาเขา เขาจะสอดทะลุเลย
ไหนเบิ่งหูก็บ่หนานะน่ะ
นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวจังหน่อยครับ
อืม
เอาเลย เอาเลย
อ่าเดี๋ยว
สนับสนุนอย่างเป็นทาง
จะมีการเจาะหูให้ควานเต้ยนะครับ
เออควานเล็กจะเสียสละตุ้มหูทองข้างหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะให้หูอีกข้างหนึ่งผมไม่ใช่ให้หู <laughs> ให้ต่างหูนะครับ
<laughs>
ใช่ไหมทุกผู้ ครับ
โอ้
เดี๋ยวพวกสนับสนุนไหม
โอ้วะโอ้วะ
อ่ะ
ขันหัวเขาจะเจาะหูให้
ไม่เออออ
อ๋อ
<laughs> วันนี้ไม่คุย
อืม
คุยได้ครับ
<laughs>
เมื่อกี้ถ่ายคลิปที่ไหนมาครับนี่
ใหญ่ที่ที่
เดี๋ยวถามเหตุผลเขาที่
ฝากติดตามเป็นใจ
คนละอะไรนะ อย่างเอิ้นอิหยังวะ
อะไร
สิถามอิหยัง
ครับมาเดี๋ยว
เหตุผลเหตุผลที่ขึ้นแบบอันนะ
เหตุผลที่คุณขึ้น
เออคำขวัญบ่
อ่าคำขวัญเกี่ยวกับ อ่าจังหวัดของคุณนี่
เพราะคุณไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันใช่ไหมคะ
ไม่ครับผมคอนเทนต์อยู่คนละจังหวัดครับ
อ่าเพราะคุณอยู่จังหวัด
ผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ผมก็ท่องคำขวัญจังหวัดบุรีรัมย์
อืม
พี่เทนอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็ท่องจังหวัดสุรินทร์แต่พวกเรา
ในในในอยากฟังแบบชัด
อืม
ของบุรีรัมย์ครับ
ๆครับบุรีรัมย์ครับ
อืม
เลือดล้ำเลือดล้ำเลือดดิ พี่ไม่ได้เลือดล้ำ
เล่นลับ
เออเอาอ่ะ
บุรีรัมย์เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ
อืม
ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬา
อืม อืม
เออ
ครับ
เออ
อ่าในทางสุรินทร์นี่ครับ
ที่ที่ ที่นี่สิมีคนจำได้เห็นบ่
เออ
ครับ
เออ
อ่าในทางสุรินทร์ครับทางสุรินทร์เรา
เออ
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาท
อืม
ผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมครับผม
โอ้ยาว
โอ้
ครับนี่ครับของ
เราไม่ค่อยรู้ของสุรินทร์นะคะ
ครับนี่ก็ให้ เอฟซี
บุรีรัมย์เราก็ไม่รู้นะ
ผมบุรีรัมย์จำได้รู้รู้ไหมครับ
เนี่ยอันนี้บุรีรัมย์นะคะเอา
เอ้า คุณรู้ไหมครับ
เอาบุรีรัมย์แท้นะคะเอา
เออไม่เอาแท้เอา
เอา เอาขึ้นสิคะ
สยามเมืองยิ้มครับ
อะไรสักอย่างนี้ คำขวัญบุรีรัมย์
แต่ยาเมื่อกี้คนไทยเป็นคนที่ยิ้มง่ายครับ
อืม
แต่พูดกับฝรั่งนี่ยิ่งยิ้มตลอดเลยครับ
อืม
เพราะว่ายิ้มอย่างเดียว
ฉันจำว่าได้นะเอาแต่ซื้อโครงการยังกลับหัวกลับหางกัน ซุมือเปิดแต่คลิปก็ยัง ลิ้นไปว่าได้แล้วสิ
อันนี้ต้องขอประทานโทษและประทานอภัยเด้อ
กระจายไอ้นั่นเนี่ย
ใจยัง
กรมอุตุเว้า ข่าวให้เพิ่นฟังไงเป็นเป็นฝนตกบ่ครับวันนี้
อ่าเดี๋ยวพาเตอร์จะพูดเรื่อง
ครับ บ่พี่พี่แม่พี่แม่ย่อยผมโถ่
อันนี้
บ่ไอ้ลองเบิ่งว่ากระจายเป็นบางแห่งบ่จังซี่นะฝนตกคะนองบ่คือคะนองบ่
โอ้อันนี้คือ บ่บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าใจครับ อันนี้
อ๋อ
ครับบ่ค่อยได้ฟังคือควานเตยอยาก
บ่ค่อยครับ
เออ
ฟังต้องฟังจากควานเตยครับ
อีอย่าอย่าท้อกำลังหัดอยู่กำลังหัดอยู่ ไม่ได้ของอยู่ฟังไม่ได้ของ
โอ้ ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ ในสองช่องนี่แหละครับ
อืม
อ่า ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองกับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ
เราไม่รู้จะ
เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
สรรหาคลิปมาให้ดูใหม่ๆนะ
ครับจะได้หาคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ช่วยๆกันด้วยครับ ตอนนี้ก็กำลังกลับมาจากหาคลิปนะครับสองควานนี่นะครับ แต่ไม่รู้หาที่ไหนนะครับ
ไปหาคลิปที่ไหนคะวันนี้
เห็นแต่ปูสุกก็ว่าไอ้ลูกซูไอ้ก็ว่าปืนอยู่ในป่าพุ่นน่ะ
อืม เมื่อกี้เห็นมันป่าอยู่ที่มันวิ่งไปไหนอีกแล้วนะ
เออ
อืม
มันมาถามหาได้ตะกี้
ไปหา ไปหาถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิป
เดี๋ยวเราจะไปบักทองฆ่าแม่ให้ดูนะครับผม
โอ้เราไปบอก
บักทองขาแม่แม่ขาบักทอง
ไม่รู้ว่าจะแม่ฆ่าบักทองหรือบักทองจะฆ่าแม่นะครับเดี๋ยวคอยดูค้อยดู
อืม โอ มีแบบนั้นอีก
โอ้
เออเดี๋ยวให้เราทำให้สำเร็จก่อนแล้วเราจะปล่อยไป
ครับ
อืม
จะปล่อยคลิปให้ดู
ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้เก็บไว้ก่อน
ครับ
ครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับในช่องของน้องบุญส่ง
อืม
อ่าพลายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับ
อืม
นี่เขาว่าบักทองจะฆ่าแม่หรือว่าแม่สิฆ่าบักทองครับ <laughs> ก็ฝากติดตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ครับหมู่เฮาก็มีอย่างหลายดอกครับมีแต่ คำอวยพรเท่านั้นแหละครับให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผม
สนเสเฮฮา
หลุดพ้นจากวิกฤตนี้ไปให้ได้ทุกคนนะครับ
ทุกคนอยากไปแห่งานหรือยัง
ครับทุกคนอยากไปแห่งานมากๆเลยนะครับตอนนี้ดีใจจนน้ำตาหล่นนะครับน้ำตาไหล ฝุ่นเข้าตา ลมแรงครับ โอ้ยไปเถอะเด้ย
อืมผู้บ่าวอามนะคะผู้บ่าวอาม
โอ้ สร้างทุกคนจะไปกินน้ำนั่น
อืม
ทั้งสองครับทั้งสอง
อ๋อ
คนก็จะผ่านแต่ทางนั้นน่ะ
อย่าไปกินหลายเด้อลูกมันสิบ่มีแนวกิน
อืมมาดูพี่แซมนะคะ มีช้างเดินผ่านนะคะ
โอ้เห็นเพื่อนครับหูกลางครับ
แห่แรง
หูกลางใส่
อ้วนแล้วนะครับผมแฟชั่นของเรา
อืม
ตัวนี้หุ่นเริ่ม
เห็น มีช้างเดินผ่านก็หันโหนยกมือยกงวงทักทายนะ
หนาแล้วนะครับ อ่านี่คือโชว์ความเท่นะครับ
อืม เราจะทักทายถ้าพูดได้ก็จะถามนะคะไปไหนมา
ความเท่ความหล่อ
ดูสิคะเนอะ ยังยกมือยกงวงอยู่ ทั้งพ่อทั้งลูกนะ ทำท่าเดียวกัน
โมเมนว่าเนี่ยบอนะดูครับสกิดทำทำท่าเดียวกันเลยครับ
ทำไมไม่ เออทำท่าเดียวกัน
อะไรจะเหมือนกันขนาดนั้น
อืม
นี่แค่แค่อยู่นี่ครับ
เราจ้อย
อ่ะจอดอีหลีแล้ว
มาหาผมบ่อย มาหาเดี๋ยวมาว่า
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มาไป
ใน ช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ
เอามาฝากโต ลูกน้องหัวเราะ
อ่า ในช่องพลายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ อ่าแล้วให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะทางนี้ฝากช่องนะคะ
บ อ่าฝากช่องนี้
ขึ้นไปไว้
ฝากช่องพลายบุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
ผ้าไหมสวย